ผมมงคลหนุนช้างเผือกนะครับครูกศนอำเภอดอนสการนะครับสวัสดีครับ
ดิฉันนะคะนางสาวอนิสาวัฒน์ค่ะครูกศนตำบลค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะครับ แล้วก็แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็เยี่ยมบูธต่างๆนะครับที่จัดกิจกรรมในวันนี้นะที่มาจัดและก็มาร่วมจัดนะครับก็ผู้ว่าก็จะเดินดูบูธแล้วก็บูธของ กระท่อมนะครับนะฮะตรงนี้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะเดินเดินชมนะฮะ
ค่ะซึ่งในบูธของกศนของการนะคะในวันนี้ได้มาจัดบูธในเรื่องของ ประวัตินะคะของพระสวนรักเพื่อนนะคะแล้วก็เกียรติบัตรต่างๆที่พี่บุญตารักเพื่อนได้รับนะคะ
ได้ได้รับจากหน่วยงานราชการต่างๆแล้วก็ หน่วยงานต่างๆที่พี่บุญตาได้ได้ได้ไป ประกวดหรือว่าแข่งขันต่างๆนะครับก็เป็น วุฒิวุฒิบัตรบางส่วนนะครับแล้วก็ใบประกาศบางส่วนนะแล้วก็อีกบูธหนึ่งก็จะเป็นบูธเกี่ยวกับพวกหนองนาโมเดลนะครับพวกหนองนาโมเดลเป็น เป็น ที่พี่บุญตาได้ได้ได้เข้าประกวดมานะครับแล้วก็ได้รับรางวัลวุฒิบัตรระดับอะไรนะอะไรนะ
จังหวัด
ระดับจังหวัดระดับเหรียญทองด้วยนะครับนะ
ที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันนี้ด้วยนะคะแล้วก็รสชาตินะคะรสชาติจะมีรสชาติที่รสชาติขมแล้วก็เฟื่อนค่ะ
เขื่อนๆนิดๆนะครับผม
ใช่ค่ะขมนิดแล้วก็จะมีอาการมึนเมานิดนึงเพราะว่าจากการชิมเลย
ครับผม
ค่ะมี
แต่แต่ทำให้เก้าอี้เปล่านะครับ
ใช่ค่ะมีสายทดลองในการชิมนะคะในการจัดสถานที่นะคะว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ถ้ารับประทานในกระท่อมไปแล้วนะคะก็จะทำให้ร่างกายที่กระเป๋าสู้แดดด้วยนะคะอย่างพิธีกรนะคะวันนี้ไม่มีแดดเนาะ
ครับผม ครับผม ใช่ครับ ไม่มีแดด
ค่ะก็ทั้งร่างกายนะคะที่กระเป๋าสู้แดดนะคะสู้แดดนะคะแล้วก็ จิตใจร่าเริงแจ่มใสอารมณ์ดีนะคะก็จะอารมณ์ดีด้วย
ดีด้วยครับ ครับผมก็ถ้าใครได้รับประทานแล้วนะครับก็จะรู้สึกว่าร่างกายนี้ มันมันมีสีสันมากขึ้นนะครับแต่อย่ารับประทานมากนะครับว่าของทุกอย่างนะครับก็ใช้ ในจำนวนจำกัดนะครับอย่าใช้มากนะถ้าใช้มากหรือว่าดื่มน้ำกระท่อมเกินวันละสามแก้วสี่แก้วขึ้นไปเนี่ยเราอาจจะมีอาการข้างเคียงได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อยู่ในรับประทานอยู่ในระยะที่เราพอดีพอดีนะครับตรงนี้
ความพอดี ค่ะ เพราะว่าถ้าทานเยอะท้องจะผูกนะคะแต่ว่ามีเคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาเวลาต้มน้ำหรือว่าเวลากินเขาให้กินเกลือจะอุ่นนิดนึงนะคะกินไปเพื่อเพื่อให้ลำไส้เราเอ่อเอ่ออย่างแบบว่าไม่ไม่ท้องผูกเออนะคะ
ของอื่นนะ ไม่ไม่ให้ของอื่นนะทำทำให้ ครับยินดีต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วของเรานะครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะคะท่านปริญญาโพธิสัตว์นะคะ ท่านได้ผ่านจุดคัดกรองก่อนนะคะ
ครับตรงนี้ก็เป็นสวนคุณบุญตารักเพื่อนนะครับ อยู่ที่
หมู่สิบสาม คือแต่ก่อนก็บ้านสวนรักเพื่อนก็ได้ทำเกษตรเชิงเดี่ยวนะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านความคิดนะคะให้ทำเกษตรแบบผสมผสานตามแนวทางทฤษฎีใหม่นะคะทำให้เกิดผลงานที่ประจักษ์นะคะที่ในพื้นที่โคกหนองนาโมเดลนะคะแล้วตอนนี้มี การปลูกพืชใหม่คือพืชกระท่อมนะคะ
ครับ พืชกระท่อมนะครับ ตรงนี้นะที่บุญตาก็ได้เข้าร่วมกลุ่มเป็น อาสาสมัครเกษตรนะครับ ในการปลูก ต้นกระท่อมนะครับ เพราะว่ากระท่อมตรงนี้ก็เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่มาแรงนะครับของ บ้านเรานะครับ เพราะว่ากระท่อมก็ถูกปลดออกจากที่เป็นสารเสพติดนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะให้ปลูกได้นะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจของเรานะครับ ที่สวนคุณตาเพื่อนนะครับ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจพอเพียง การปลูกพืชผสมผสานการเลี้ยงสัตว์นะครับโดยเฉพาะสัตว์น้ำนะครับ ตรงนี้ที่บุญตาก็เป็นศูนย์ขยายพันธุ์สัตว์น้ำด้วยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะติดต่อที่บุญตาได้นะครับ เพราะว่า ที่สวนที่บุญตานะครับ ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะครับ แหล่งเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับการขยายพันธุ์พืชนะครับ เกี่ยวกับดินนะครับที่บุญตาก็สามารถให้ความรู้ได้นะครับ
ข้าวหรือจะปลูกอย่างอื่นนะแปลว่ากระท่อมเนี่ยตามนโยบายของท่านสมศักดิ์เทพสุทินทำให้ถูกกฎหมายเนี่ย น่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่จริงๆสำหรับประเทศไทย ผมก็ถามเขาวันนี้เขาซื้อจากไหนเขาซื้อจากอินโดอย่างเดียวเลย ซื้อจากอินโดนีเซียอย่างเดียวร้อยห้าสิบตัน แต่เขาบอกว่าเขาได้ยินมาว่าที่อินโดเนี่ยเมล็ดที่เอาไปปลูกเนี่ยก็เป็นเมล็ดที่มาจากเมืองไทย แต่นอกจากอินโดก็ทำมานานแล้ว เมืองไทยเพิ่งจะได้ทำนะครับ หลังจากท่านสมศักดิ์ให้ถูกกฎหมาย ก็เรามาลองดูรอดูข่าวดีกัน ผมได้นำสินค้าไทย มาถึงอเมริกาแล้ว นะครับเมื่อคืนก็ส่ง
นายกฤษกรเชิงสมเชิงสมอค่ะอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทยและที่ปรึกษากรรมาธิการพัฒนาการเมืองวุฒิสภาค่ะ นายชัยชนะบัวชุมค่ะผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดสระแก้วค่ะ นายประสงค์ประดิษฐ์ทรัพย์ค่ะผู้จัดการธกสสาขาเขาฉกรรจ์ค่ะ นางสาววิรชาอินสุขค่ะผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเขาฉกรรจ์
นายตรีวุฒิ หัวเพ็งกำนันตำบลหนองว่า
จ่าเอกพัฒนาเรือนศรีค่ะท้องถิ่นอำเภอเขาฉกรรจ์ค่ะ
นาง นางบุญส่วนพึ่งจิตผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม
โฉนดไปหมดแล้ว
อ่ะ เป็นเป็นเป็นอ๋อพันกินโฉนด
มันกินโฉนดปลูกก่อนรวยก่อน
อ่า เป็นคำถามที่ผมเองและเพื่อนๆหลายคนก็สงสัยกระท่อมกินไปทำไมครับ บ้าไปแล้วแปดเดือนต้นเท่านี้เลยเหรอเดือนหนึ่งเก็บได้สองรอบเก็บครั้งหนึ่งประมาณสิบโล
ได้ค่ะ
สิบโลนั่นหมายความว่า ห้าพัน บาทเดือนหนึ่งสองครั้งคือ หนึ่งหมื่น บาทปีหนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทลงทุนห้าร้อยกำไรปีละแสนสองก็จะมีคนซื้อไหมผู้ใหญ่
มีทุกวันค่ะ วันละสี่สิบวันละร้อยโลสี่สิบโลห้าสิบโลมีทุกวัน อ้าว อย่าสั่นสิปะ
สวัสดีนะคะประธาน และลำดับสุดท้ายนะคะผู้กำกับสพกิจการค่ะมอบโดยนาย ค่ะและรายชื่อผู้ปลูกนะคะใน ด้านข้างนะคะก็จะมีท่าน ผู้ในการสำนักงานกศนจังหวัดสระแก้วนะคะนายวณิจักรกุศลค่ะ นายประจักษ์ประสงค์สุขนะคะเกษตรจังหวัดสระแก้ว นายภาคภูมินิยมวิทยาพันธ์เกษตรสหกรณ์จังหวัดสระแก้วนะคะนายชัยชนะบัวชุมผู้อำนวย